พูดอะไร
เป็นไงอร่อยไหมมากินที่นี่ครั้งแรก
อร่อยมากค่ะขอบ ขอบคุณดักลาสมากนะคะวันนี้พามาเที่ยว <laughs> น้ำจิ้มแจ่วอะอร่อยที่ใส่ข้าวคั่ว กี่ร้านกี่ร้าน
เดี๋ยวมาลองกินกันเลยนะ กินต้มยำ อร่อย
ข้าวผัดจะไว้ตรงกลาง
เริ่มไม่มีที่วาง
ใช่บัวแตกเหรอ อัน
ใช้ก่อน
อันนั้นอะไรเหรอคะ
ต้ม
เหมือนมะนาวใช่ไหมคะ
อ๋อหมึกนึ่งมะนาว
เหมือนมะนาว
อ๋อ
อร่อย
อร่อย ข้าวผัดเอาแบบ ตอนนี้กับข้าวมาเกือบจะครบแล้วนะคะน่ากินทุกอย่างเลย
อ่ะให้เฮียดินตักแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ฝ้าย
กับข้าวที่นี่แนะนำอร่อยมากค่ะแล้วก็วิวสวยมากนะคะ